โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยจะมารีวิวกล่องนี้เลยนะผมเป็นกล่องของขวัญจากเกม FreeFire นั่นเองนะผม7 กรกฎาคม 7 ปี FreeFire 77 จังหวัดนะครับผมกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวก็จะมีคนมาสงสัยอีกว่าผมได้มาจากไหนนะครับผมก็เป็น creator นะครับผมซึ่งได้มานะครับผมนะกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมกล่องก็กล่องใหญ่พอสมควรเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะแต่ว่า มันเปิดไงวะเดี๋ยวผมหาวิธีเปิดก่อนนะ อ๋อนี่โอเคเรามาดูกันนะครับทุกคนว่าเปิดมาจะมีอะไรนะผมยังไม่ได้เปิดเลยนะทุกคน โอเคฟ้าบเฮ้ย นี่นะมีการ์ดอะไรเนี่ย มีแผ่นใหญ่ๆนะนี่มีการ์ดเขียนว่าสวัสดีเพื่อนรักเคนลี่กำลังออกผจญภัยไปทั้ง77จังหวัดเพื่อฉลองครบรอบ77ปี FreeFire ละ การเดินทางครั้งนี้สนุกมากและตื่นเต้นมากไม่ว่าอีกกี่ปีเคนลี่จะเดินทางไปด้วยกันแล้วก็มีเขียนเคนลี่แล้วก็อะไรต่างๆนานานะครับผมซึ่งก็จะเป็นการ์ดสวยๆประมาณนี้นะอ่ะเรามาดูอันนี้กันก่อนดีกว่าวะนี่นะครับทุกคนเป็นผ้าปิดมาว่ะอยู่ไหนอะของอุ้ยผ้าแผ่นใหญ่เลยนะ ผ้าอันใหญ่เลยว่ะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูอีกอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูของข้างในก่อน นี่นะครับผมโอ้โหเปิดมา7 กรกฎาคม7ปี FreeFire HBD 7ปีไฟก็คือแบบอะไรวะ คือแบบ เขาเรียกว่า วันเกิด7ปี FreeFire นะครับผมมาดูกันอันนี้คืออะไรเป็นกระเป๋าหรือเปล่าแล้วก็ ตาประทับนะน่าจะใช่แล้วก็ลูกโป่งหรือเปล่านะ น่าใช่นะทุกคนนะประมาณนี้เลย เนี่ย7ปี FreeFire มีสติกเกอร์ติดอยู่โอเคมาดูชิ้นต่อมาก็เป็นผ้าผูกคอทุกคนเป็นลาย FreeFire แบบตรีม7ปีเลยนะ แบบสวยเลยอ่ะผ้าผูกคอโอ้โหเกรดพรีเมียมนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะอันนี้ของชิ้นใหญ่มาดูนี่ก่อนนะ โอ้โหไม้บรรทัดนี่ว่า ไม้บรรทัดลูกซองควงนี่ก็อะไรวะอีกปืนหนึ่งอ่ะไม่เห็นนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูชัดๆนะดูคร่าวๆไปก่อนนะทุกคนโอ้ดูดิ แล้วก็ข้างหลังคือ อะไรอะสงวนลิขสิทธิ์อะไรประมาณนี้นะทุกคน นี่เรามาดูของชิ้นสุดท้ายนะครับผม คือเป็นน่าจะเป็น power bank นะดูทรงละ นะครับผม power bank แน่นอนแต่ว่าขอแกะก่อนแล้วกันนะมันแกะไงล่ะเฮ้ย แกะไม่ออกว่ะเฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอเคผมก็แกะได้แล้วนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยเป็น power bank 10,000 มิลลิแอมนะครับผมนะก็ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ผ้าใบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปถ่ายผ้าแบบเต็มๆผืนให้คนได้ชมกันก่อนนะครับผมนะนี่นะครับผมก็จะเป็นผ้าผืนแบบนี้เลยนะผืนโคตรใหญ่เลยนะครับผมบอกเลยคือมันก็จะมี77จังหวัดอยู่ในนี้แล้วก็7ปี FreeFire นะครับผมก็นี่นะครับผมก็คือของทั้งหมดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละชิ้นชัดๆนะครับผมโดยที่จะมาแกะให้ทุกคนได้ดูกันนะผมชิ้นแรกเรามาแกะกันก่อนนะเดี๋ยวแกะมา เรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับผมนะข้างในเนี่ย จะทุกคนจะได้รู้นะว่ามันคืออะไรนะ คืออันนี้จะเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ๆนะครับผมก็เป็น ป้ายโปสเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรวะ อะไรทุกคนเป็นที่ห้อยปะมันมีเชือกอย่างนี้เนี่ยผมว่าน่าจะใช่นะ น่าจะใช่แน่นอน 100% นะทุกคนมันมี ซองเข้ามาอีกนะครับผมคือแบบเป็นซองปิดอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนนะทุกคนมันก็แกะยากซะเหลือเกินฉีกเลยละกันนี่นะครับผมโอเคได้มาละ ใช่ทุกคนเป็นที่ห้อยจริงๆด้วยวะเนี่ยดูดิ เป็นเคลลี่ ตัว D ตัว B ตัว H อ๋อ HBD นั่นเองนะครับผม Happy Birthday 7 ปี Free Fire นั่นเองอ๋อผมเข้าใจละอันนี้เอามาห้อยตามบ้านสวยๆนะครับผมนะมาดูของชิ้นต่อมานะครับผมส่วนpower bank เนี่ยเอาไว้นะครับผมนะอันนี้คือมันไม่ใช่ที่ผูกคอเว้ยมันเป็นที่ห้อยคอเว้ย มันสามารถใส่โทรศัพท์ได้หรือเปล่านะมันมีที่ครอบนะเดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่ใช่จริงๆด้วยทุกคน มันเป็นที่ห้อยคอเว้ย เนี่ย ใช่นี่เดี๋ยวมาดูทุกคนเห็นปะมันยืดได้เว้ย น่าจะใส่โทรศัพท์เว้ยผมว่าใช่แน่นอน 100% นะครับผมนะแล้วก็ที่สายก็จะมีคำว่า Free Fire แล้วก็เป็นตรีม7 ปีนะครับผมมาดูของชิ้นนี้นะครับผมคืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไรมาดูกันก่อนแกะมาเลย เรามาดู อันนี้กันก่อนเอ้ยนี่สติกเกอร์นี่หว่า7 ปีโดดร่มเอ้ยไม่ใช่โดดร่มดิ AirDrop แล้วก็7 ปี คืออะไรอีก เฮ้ย7 กรกฎาคม77 จังหวัด แล้วก็อันนี้ชวนเที่ยว77 จังหวัดว่ะ อันนี้คือ FF โทเค็น FF นะครับทุกคนเนี่ยใช่นะ โอเคอันนี้คืออะไรวะสีแดงเนี่ย ไม่รู้ว่ะทุกคนเห็นปะว่าคืออะไรอ่ะผมไม่ทราบว่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ นะ อันนี้คืออะไรวะ ทำไมมันใหญ่ๆอย่างงี้อ๋อยังมีโทเค็นอีกหนึ่งอัน แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นตรานะครับทุกคนตราประทับนะเห็นปะ สวยๆเลยนะถ้าแบบมีหมึกก็เอามาประทับได้นะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นลูกโป่งปะ น่าจะเป็นลูกโป่งใช่ปะฉลอง7 ปี น่าใช่นะทุกคน โอเค แล้วก็มีการ์ดใบนี้นะผมเป็นพังกวินนะครับผมแข็งๆดีนะครับทุกคน โอเคนะเรามาดูกันก่อนคืออันนี้อะไรอ่ะผมไม่รู้จริงๆเว้ย เป็นกระเป๋าหรือเปล่าวะทำไมมันอันเล็กๆว่ากระเป๋าจะเล็กขนาดนี้หรอ ใช่ปะ7 ปี Free Fire มีการติดไว้ตรงนี้ด้วยนะ แล้วมันแกะไงทุกคน ผมว่าไม่น่าใช่กระเป๋าอันเล็กแค่นี้นะมันไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าข้างในมันมีอะไรวะ มันมีเหมือนตะข่ายอะไรบางอย่างนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะแต่ว่าถ้าผมแกะมันจะเอา ทำเหมือนเดิมได้หรือเปล่าวะ โอเคทุกคนผมก็เจอวิธีแกะแล้วนะผมมั่วๆตัวเหลงมามันก็ได้ทุกคนโดยเอามือเข้าไปข้างในแล้วก็ดึงออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นปะ มันเป็นกระเป๋าจริงๆเว้ยเห็นปะมันมีตะข่ายเนี่ย ใช่คือกระเป๋าเว้ยผมมั่วๆจนแกะได้อะอยู่ตั้งนานเลยแต่ว่า มันใส่ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ ฮะ ใส่ตรงเล็กๆนี่เหรอ หรือเปล่าวะ หรือว่ามันจะมีซิปตรงไหนหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เจอละนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห แล้วหาตั้งนาน เนี่ย นี่ทุกคนเหมือนที่แรกผมจะเปิดผิดด้านด้วยนะ มันจะต้องกลับด้านมาเพื่อใส่เพื่อรูดซิปได้นะ เดี๋ยวว่าเก็บไว้ก่อนนะไม่ต้องไปสนใจมันเถอะไอเนี้ย มันยากเหลือเกินนะครับผมมาดูของที่ต่อมา ก็คือไม้บรรทัดนั่นเองนะครับผมเห็นแต่ซองควง7ปีนะ อีกอันนึงคือปืนอะไรไม่รู้นะทุกคน อันนี้จะเป็นการ์ดนะครับผม คือการ์ด7ปี Free Fire นะครับผม 7TH คืออะไรวะ อ่านไม่ออกช่างมันเถอะ มาดูของ โอ้โห พาราฟาวหรือว่าพาราเฟลนั่นเองทุกคน skin up level 7เลยนะ7ปี Free Fire โอ้โห และนี่คือซองควง7ปี อุ้ยพาราเฟลนี่สวยจริงเว้ย2อันนี้เก็บไว้ก่อนเลยเอาไว้ใช้ได้นะ เป็นของที่มีประโยชน์มากๆอ่ะของชิ้นสุดท้าย power bank มันจะมีอะไรหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น power bank ธรรมดาน่าจะธรรมดานะทุกคน ฮะ เดี๋ยวแล้วมันมี skin เฮ้ย เดี๋ยวออกมาก่อน บอกเลยสวยจัดเฮ้ย Free Fire 7 กรกฎาคม 7 ปี Free Fire 77 จังหวัด โอ้โหมันเป็นแบรนด์อะไรวะโฮคูหรือเปล่า ไม่รู้นะคนอ่านผิดยังไงขออภัยด้วย มันมีสายชาร์จ Lightning แล้วก็ Type C นะครับทุกคน โอ้โหเย่เอาแต่ว่าออกไม่ได้อะไรนิ่งอ่ะเอาไงอ่ะไม่รู้ช่างมาเถอะ มันเปิดได้ปะเปิดตรงไหนเดี๋ยวหาก่อน อ๋อนี่ไงเปิดมันโอเค มีแบต3ขีดว่ะต้องไปชาร์จก่อนทุกคน อุ้ยบอกเลย power bank ดีจัดสวยจัดเลยอ่ะ นี่ครับทุกคนของทุกอย่างก็จะมีประมาณนี้เลยนะ นี่ครับทุกคนของที่ผมได้มา มีแต่ของแบบมีคุณค่าทั้งนั้นนะครับทุกคน7ปี Free Fire บอกเลย โอ้โห ถ้าใครอยากได้ต้องเป็น creator แล้วไหมล่ะ โอเคครับผมมีของนอกเกมแล้วก็อย่าลืมของในเกมนะบอกเลย ของในเกมแจกฟรีเยอะเช่นกันโคตรเยอะเลยนะครับผม โดยเฉพาะกิจกรรม 7 ปี Free Fire นะครับผมกดเข้ามาตรงนี้เห็นป่ะเลข7เอาแล้วผมกดเข้าไปอะไรเนี่ย นี่เห็นป่ะตัวเลข7เนี่ยเหลืออีก 17 วันนะครับผมในวันที่ผมอัดคลิปนะ กดเข้าไปเลยนะครับทุกคนในนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าของแจกฟรีโคตรเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงกลางกดเข้ามาเลยนะครับผมถึงขั้น 275 ใช่ปะน่าจะเป็นสกายเลอร์นะทุกคนเนี่ยเห็นปะนี่นะครับผมนอกจากกิจกรรมใน 7 ปีในตรงนี้แล้วก็กดเข้ามาที่กิจกรรมตรงนี้นะทุกคนเห็นปะแล้วก็มาด้านบนเลยนะ7กค7ปี Free Fire 77 จังหวัดกดมาเลยนะครับผมนี่เข้ามาตรงตารางปฏิทินของฟรีนะครับผมก็จะเป็นในนี้เลยนะ ก็จะมีสกายเลอร์เพนหน้า แผ่นเสียง skin ปืนของฟรีในการ login และก็ยังจะมี map พีคนะครับผมเป็น map พีคเก่าในครับแลนนะย่านคนชิวเก่าหรือว่าโซนฟรีสไตล์เก่านั่นเองนะครับทุกคนนะกดเข้ามาในตรงนี้ได้เลยนะเป็นกิจกรรมทั้งหมดนะครับทุกคนเนี่ยตรงนี้เยอะๆเลยนะครับผมสามารถรับแคสซี่ได้ฟรีด้วยนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับของที่ผมได้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมและทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปในเกม Free Fire เพื่อรับของฟรีในกิจกรรม7กค7ปี Free Fire กันด้วยนะครับผมนะซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม